อือหือ
อือหือ
มันทุ่ม
ขาวจั๊วะ
อืม
ข้างล่าง สุดยอดอีหลีก่อน อ้าโถ
ลายสวย
ลายอ่ำอ้ายเลย
อืม
สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง YouTube ต้นกับกรบ้านดงหมากไฟครับ
ดีครับ
มาหาต่อ อี พี ที่สองครับพี่น้องครับ หาบ่ทันหมดเนาะครับเนาะ ฝนก็ ก็ยังสิย่อยมากแล้วล่ะครับพี่น้องฝ่าหาฝ่าออกครับ ว่าสินั่งพักจักหน่อยก็เลยบ่ได้นั่งย่านฝนตกห้ามจ่อยครับพี่น้อง ฝ่าเขามาหาต่อเลยครับ มีบ่ล่ะอ้ายเอ๋ย ก้อนนี้ได้นอบักอย่างใหญ่เที่ยก่อนมาเอา
ยังไม่เห็นเลย
บ่เห็น
อืม
บ่เห็นก็แสดงว่าบ่มี
ดูฝั่ง อืม ขึ้นคอ อันนี้
ฮะ
ข้างใน ได้ผม
เป็นกอบ่
แล้วก็มีแหนง
อืม
ตุ้มแหนงในที่ตามมัน
แหนง
มันสีแดงนี่
อ๋อเออ แหนงไงอยู่เอาอยู่ ขึ้นกอครับพี่น้องนอขึ้นกอสองสามนอพุ่นละ
อืมข้างในมันก็มี นี่แหละ
นี่ก้อนนอหนึ่งเห็นบ่ นั่นแดงแดง
อืมเห็นแล้วรอด ทางเข้าก่อน อืม อืม แดงแป๊บ โอ้หน่อขึ้นกอสูงมาก
เอาขึ้นกอ
เออ เราได้อยู่
นี่ครับพี่น้องครับสามหยอดเนาะครับเนาะ หนึ่งหยอดนั่นแล้วก็พุ่นหยอดหนึ่งอยู่ตั้งกลางนั่นแล้วก็หยอดที่สามพุ่นครับขึ้นกอครับพี่น้องครับ อีกสามหยอดครับกอนี่
น้ำ
น้ำชั่ว เอายังไงกันทีนี้
เสียมหรือใช้เสียมสับ
อ่ะ อือฮะ
สิบห้าหลอกพอดี อืมก็เป็นเลย หนึ่ง
อืม ฝ้าเป็นสีย่อยๆครับพี่น้องครับ ไอ้ก้อน ใส่อยู่อุ้มใด <laughs>
ขวางเข้าไปตัวมันจะชน
ควายขวางทาง
อืม
<laughs> ออกป่าไปบ่ได้ <laughs> มา ไม่ค่อยเห็นหน่อยก่อน
อืมไม่เห็น
บ่มีห้อยคนหักครับแต่ว่า มันบ่ทันออกครับพี่น้อง
นี่มีอะไรคนนั้นสองยอด
คุณ ฮะ
นี่
สองยอด
นี่นี่
อืมไปพุ่นออกไปทางพุ่น
เนี่ย
แม่น
น่าจะมีเห็ดอะไรกัน
ปลาท่ามเหมือนกัน มันจะมีเห็ดเผิงถ้ำเนาะ แต่ก็บ่แน่เด้ก่อนลองแนมเบิ่งดีๆเด้ เพราะว่ามันออกอยู่แหม อันนี้พ่อตั้งจุคูจิคีอยู่ คือจั่งอันอยู่คลิปที่แล้วนั่น แนมไปพ้อแต่ไกลเลย เดี๋ยวมาเบิ่งกอทั้งหน้านำกันครับพี่น้องครับ พาพี่น้อง เลาะลองให้ก่อน <laughs> พี่น้องเมื่อยบ่ครับพี่น้องครับอย่าฝ่าเมื่อยเด้อ เป็นจั่งใดน้อ โอ้ยเขาเจ้าสับแม่ก่อน
ออกไปแล้ว
เขาหักไปแล้ว
สอง มาดอนหนึ่งก็ไป ข้างหนึ่งสองนี่ด้วย
อืม โอ้ห้อยหักสดๆร้อนๆเลยตอนนั้น
อืม
มาแต่หักไปแล้วบ่คือดอก นอขึ้นกอครับพี่น้องครับ เป็นสีเย็นๆไว้ก่อน หรือว่าเราเปียกเหงื่อเรามันชุ่มหรือหรือว่าอากาศมันเย็นไหม มื้อนี้เขาเจ้าว่าพายุเข้าบ่ครับพี่น้องครับทางภาคอีสาน ที่จริงเข้าแต่มื้อวานไว้ก่อน
หวานแล้ว
เข้าแต่มื้อวานแต่ว่า บ่เห็นตกมื้อวานร้อนแดดเปรี้ยงๆอยู่ น้ำเด้
ไม่ถึงเลย
ไม่ถึง <coughs> ให้มันตั้งบนเสียมไหมแล้วก็ไหลออกมา
ก็ทำประมาณนี้ อืม จ้า
เก่ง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  ฝุ่นนะเว้ยสุดยอด จักหน่อไหลก่อน
นี่ก่อนนะ นี่
มาเบิ่งหน่อไม้นำไอ้กรครับ
หนึ่งสองสาม
สามหน่อ
อืม
อืมตัดเลย ต้นลงมาถ่ายอยู่ ทางหลังฝั่งเสียวกันครับพี่น้อง มันอยู่หลังโอ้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 
สไลด์สไลด์
ไหลลงน้ำซะ มันอยู่หลังนั่น พุ่นเด้ก่อนยอดหนึ่ง สี่ยอดเป็นต้น ตัดตรงคอน่ะแหมที่ข้อยบอกแหมตรงที่มันมีอันนี้หุ้มมันแหม
เนี่ย
ปอกหุ้มแหมเออนั่นแหละมันจะอ่อนตรงนั้นแหละ นั่นแหละ
ก็
น้ำ
อืม
อืมวางไว้ก่อน ข้อยก็สิไหลลงคลองบ่ข้อย
ไหน
มันมีสี่ยอดเด้ก่อน ยอดที่สี่กำลังโผล่พู้นยอดที่ห้าพู้น อยู่ฝั่งทางข้อยพู้น
อืม
ไสล่ะข้าแต่แนมเบิ่งหน่อไม้พี่น้องเห็นหน่อไม้บ่ล่ะ
อืม ตามที่สอง
อืม
นี่นอน
เบิ่งหน่อที่สามครับ อันนี้ก่อนยอดที่สี่กำลังโผล่ อืม ใส่ล่ะ หล่นไปไสล่ะก่อน
หืม
ขาดแล้วเด้ หล่นเข้าทางในติ
เอาจากข้างในปะ
บ่เห็นเลย
ในกรอบอ่ะ
ขาดปึ๊บหล่นในเนื้อเสียงกอกแกกกอกแกกอาจจะได้เข้าทางในแล้วล่ะ อาจจะอยู่แถวๆนี้ล่ะ บ่เห็นเลยนั่น เอา ขาดปึ๊บหล่นเข้าทางในเลย ไปเดี๋ยวค่อยขึ้นไปกัน
ลืมหน่อใหญ่
อืม แต่ตาที่สองเอาใกล้ได้เครื่องไปหลายก่อน เครื่องแล้วเนาะ
ครึ่ง
เครื่องตาละ
อืม
มาครับพี่น้องครับกินข้าวแล้วแล้วก็ลุยต่อครับบัดนี้ ยัง หาอีกอยู่ครับยังกอไผ่หาอีกอยู่ครับแต่ว่าโดยส่วนมากเข้าไป หลังๆมีแต่ฮอยคนสับหน่อยก่อนเนาะ คลิปแรกเข้าไปยังพอได้สับอยู่แต่ว่าคลิปที่สองยังๆมาพอแต่ฮอยคนสับเลยครับพี่น้องครับได้มาเลาะเล็มนำก้นเพิ่นพอได้สับอยู่ครับ มาครับมาลุ้นต่อครับ มาครับพี่น้องครับกินข้าวแล้วก็ลุยต่อเลยครับนี่มันสิค่ำก่อนนะครับเนาะ
อ่านอน
พี่มาพอแล้วครับพี่ หน่อสวยๆไปก่อน
อืมโอเค ข้างหลังก็มีนะ
อ่าตัดเลยก่อน หน่ออิหยังก็คือหน่ออิหยังก็
หืม
หน่อสวยๆไหม
หน่อสวยๆหืม
ใจบ่อยฟังแน่กันนะ บ่อยฟังแน่คือหวังเลย
หน่อสวย
<laughs> หน่อสวย
ๆต้องตัดขึ้นบน
ๆเออนั่นแหละ
อืม สวยงาม
หน่อที่สองครับปุ่นอยู่ในในปุ่นเด้อครับพี่น้องครับ
อืม
อืมหน่อต้มไว้ก่อน อีกหน่อหนึ่งเด้อครับปุ่นอยู่ในหลืบปุ่นล่ะครับพี่น้องครับ หน่อต้มไว้ก่อน
หน่อต้มอุ้ย
หน่อต้มพูน
อืม ก็ไม่เอาไปเร็วตอน
ฮะ
แม่ทับไปเร็ว โอ้ย
<laughs> วายุก็สับคักสับเนี่ย
ปากไปเร็ว
โอ้ยเขาเจ้าหักไปแล้วครับพี่น้องไอ้กรแล้วไปสับน้ำคน วายุก็สับคักสับแน่แต่บ่ขาดจักเทีย รอบที่ตะใดเนี่ยก่อน ไปสับต่อเขาเจ้าเนี่ยรอบที่สามแล้วมั้งนี่
สองสามรอบ
มาเบิ่งอุ้มไม้ครับพี่น้องครับ อุ้มนี่กับบ่ทันได้เข้าไอ้ก่อน อิหยัง
อืมอันนี้สวย
เฮ้ย
แหนงขึ้นกอ
กะสะโยงสะย่านมันจะตกใจเหลือหาย
น่าจะน่าจะไอ้หนอนนะที่เราเว้นไว้
แม่นมันนั่นมื้อที่มันเอายากๆนะ
มันมึงขึ้นสูงแล้ว
สูงแล้ว
เออ
ข้อยละตื่นนึกว่าเป็นอิหยัง
เอามีดมา นี่มันขึ้นสูงแล้ว อืม อืม
สวยงาม นอนั่นไก่แห้งครับพี่น้องไอ้กรเราบ่เห็น เอื้อมไปเอานอใหญ่ๆทั้งหลัง
มันหนีบ
เอามีดออกมาก่อนในเปียง มือกับมีดไหมเออ
นี่ว่าแบบไม่แหละ จะได้
มองยัง สวยงามอีกแล้ว
ปิด <laughs> อืม เรียบร้อยแล้ว <laughs>
กอไผ่มันแห้งก่อน
เออมันตั้งไงก็ไป
กอมัน กอมันตายแล้ว
อืม โอ้
สวยงามอีกแล้ว
อ่า ขึ้นก่อน
ขึ้นกอ นี่ครับพี่น้องครับกอที่เขาเจ้าบ่หมดมา <laughs> มันอยู่ข้างเสียวครับพี่น้องหกหก
อืม
พออยู่ครับนั่น ฟังสั้นเด้อครับพี่น้องครับนี่ข้างล่าง
สันมอ
ข้างล่างแม่น้ำเสียว
สันก็ยังมีคนมาเลย
ขนาดสั้นยังมีคนมาบ่อยก่อน
อืม
<laughs> บ่แม่นนั่นกอนั่นที่ข่อยซับที่มันหล่นเข้าในกอแหมข่อยพาอ้อมมาอีกฝั่งหนึ่ง
อ๋อ นั่น
แม่น แนมมึงแหน่อยู่กอนั่นล่ะ
เนี่ยต้นตูท่านมันตานี่อยู่
เห็นแล้วบ่
เออ
นั่นล่ะตอนข่อยซับแล้วมันหายวับไปเลยอะนะ ก็เลยพามาเข้าอีกฝั่งหนึ่ง
นี่ หนังต้นมันทางนี้ ไม่ ครับคุณก่อน
ถ้าแม่นหายไปไส <laughs> อยู่ในหั้นนี่เอง
แม่ไปไหน อืม นั่นนี่
อืม โอ้หน่องามอยู่ตัวไหนก่อน
อืม
นี่ไหลก่อนทางออกทางทางที่เขาที่เรียกกันนะ
อืม
ไปออกไปเบิดแล้วล่ะคือ
อืมตรงไหน
นั่นละทางนั้นละ
โอ้ โอ้ น้ำไป
แคบมันบ่
เออ
นั่นล่ะ
สงสารสงสาร
เขาเจ้าเลยบ่หมดไว้ก่อน แต่ว่าระหว่างทางนี้กับทางเก่าอิหยังกลับง่ายกว่ากันนี่ก่อน
ทางเก่า
<laughs> ทางเก่าไปก่อนว่ะ <laughs> ออกมาอีกฝั่งหนึ่งแหละครับนี่บางทีเขามาแต่แหลกๆนะครับเนาะ
ได้สาม
ได้สามหน่อครับ ไปหาขึ้นไปหารถแล้วครับพี่น้องครับ อยู่ในอุ้มหมดครับพี่น้องครับ น้องงามไว้ก่อน
งามเลย อืม นั่น
โอ้หน่อสวยครับนี่ มาเบิ่งน้ำอีกก่อนอีกครับ ใช่ก่อน
นี่นี่นี่
ไอ้ก่อนแล้วว่าเราพอน้อยไงครับพี่น้อง
นี่
ใช่
นี่นี่นี่ตรงนี้
ปาดนอนี่ไหม นอนั่งดินอันซ้ำได้นั่นไอ้ก่อนทั้งหลัง
อืม
ทั้งหลังอ่อนได้นั่น
อืม
หน่อไม้หวายครับพี่น้องไล่ๆอันเนี่ยต้นเล่าว่าชื่อว่าหน่อไม้หวายเด้อครับพี่น้องครับบ่แม่นบ่แม่นต้นเราเองนะครับหน่อไม้ไล่หน่อไม้หวายเนาะครับเนาะนั่น หน่องามหน่อยก่อน
งามงาม
เอา เอามาบัดที่นี่เอาจังไดสิเอาได้ สงสัยสิเป็นหน่อนี่ละไอ้ก่อนที่สิได้แกงแรงแกงแกงใส่เห็ดเผิงท่ามพอดีเลย
อืม อืม ใหญ่มาก
แม่น เอาเลย
อื้อหือ
อื้อหื
มันทุ่ม
อ ขาวจั๊วะ
อืม
ข้างล่าง สุดยอดอีหลีก่อน อ้าโถ
ลายสวย
ลายอ่ำอ้ายเลย
อืม
จะเอื่นว่าลายอะไรนะ
อืม
ด่าง
ด่าง
ด่างอะไรนะพี่ว่า ลายพ้อย
ได้พลอย
งามเนาะครับพี่น้องครับนี่ สี่โมงแรงไหนก่อน
อืม แต่มีกิน
เมียน
อืม
นี่แหละก้อนนี่แหละ มันต้องออกมาอีกฟังครับพี่น้องครับ
ก็ได้
ตัดเลย ครับพี่น้องสำหรับคลิปที่สองก็เอาไว้ซ้ำนี่เนาะครับเนาะนี่
เต็มตะกร้า
ไอ้หน่อไม้งามๆอยู่ครับนี่โดยเฉพาะหน่อ
นี่
<laughs> หน่อนั่งดินหน่อสุดท้ายครับกะเอาไว้ถ้าไปแกงมาแรงครับพี่น้องแต่บ่คำก่อนเนาะครับเนาะอยากกินแกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงแล้วก็ใส่เห็ดเผิงท่ามน้ำครับ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อครับพี่น้องครับที่มาย่างป่าหาหน่อไม้เป็นหมู่ต้นครับไปก่อนตั้งแต่คลิปแรกเนาะครับเนาะแล้วก็คลิปกินข้าวปลาถ้าพี่น้องบ่ทันได้เบิ่งก็ อันไปเบิ่งได้เด้อครับพี่น้องครับคลิปกินข้าวปลาต้นสีลงก่อนเนาะครับเนาะ นี่มาเบิ่งผลงานเฮามื้อนี้ก่อน
อืม
ผลงานหน่อไม้สวยๆ ในซองกระตาครับพี่น้องอันหนึงอยู่ในโกนรถแล้วก็อันหนึงอยู่กระตาผลเนาะครับเนาะ นี่ไปให้ก่อน กลับบ้านแล้วครับพี่น้องครับขอให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพแข็งแรงสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ โอ้ยเบียดกัน
<laughs> รีบไปกันมันจะวิ่งมาโดนเรา มาจุดบั้งไฟอีกแล้วแม่ไอ้ก่อน ใช่ไหม เอ้าแต่ทำไมมันซิกแซกจังเลย เห็นไหม
เออ
<laughs> บั้งไฟซิกแซก ถ้าจุดจากตรงไหนนี่ ทำไมมันเหมือนตรงหมู่บ้านเราเลย ใช่ไหมพี่ก่อน มันมันขึ้นตรงหมู่บ้านเราเลยไหม บั้งไฟซิกแซกครับพี่น้องคุณนะ